ดีแม็กตู้ทึบมาเปลี่ยนโช้คหน้าปริ้นเลื่อน PT แกน 16 กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาเลยจ้า วันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max ตู้ทึบคันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาต้องการจะเปลี่ยนโช้คหน้า ตอนแรกลูกค้าจะเปลี่ยนโช้คหน้าหน้าโหลด1นิ้วครึ่ง ซึ่งที่ร้านเนี่ยโหลดนิ้วครึ่งไม่มี ถ้าเป็นแกน 20เนี่ยที่ร้านจะมีเป็นตัวโหลด 1 โหลด 2 แล้วก็ standard สำหรับ D-Max ตัวเตี้ย แต่คราวนี้ลูกค้าต้องการโหลด 1 นิ้วครึ่ง ซึ่งไม่มีที่แล้วอีกตัวหนึ่งที่ร้านมีก็จะเป็น PT Auto Speed แกน 16 ปริ้นเลื่อน สามารถโหลดได้ตั้งแต่ 1-4 นิ้ว พร้อมประกันรั่วซึมให้ 1 ปีเหมือนเดิม แล้วก็เอาให้ลูกค้าดู ลูกค้าก็เลยตัดสินใจโทรไปถามแฟน แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยค่ะ PT Auto Speed แกน 16 ปริ้นเลื่อน สามารถโหลดได้ตั้งแต่ 1-4 ค่ะ ซึ่งระยะที่ลูกค้าใส่ไปนี่ก็จะเป็นโหลด 1 ค่ะ นี่จ้าสีนี้เลย ตัวนี้คู่ละ 3,500 บาทค่ะสำหรับตัวเตี้ยเนาะสามารถโหลดได้ 1-4 นิ้วเลย ถ้าเวลาลูกค้าเอารถขึ้น หรือต้องการเอาหน้าขึ้นหรือเอาหน้าลงก็สามารถเสียแต่ค่าแรงในการเปลี่ยนปรับหน้าโหลดโช้คไม่ต้องไปเปลี่ยนตังเสียตังซื้อโช้คใหม่ค่ะ นี่จ้ะหลังจากอ๋อถอดไปให้ช่างประกอบอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาเลยค่ะ เอามาทำอะไรคะ มาประกอบที่รถเลยค่ะ สีฟ้าเห็นไหมจานสีเงินเงินเงาเงาสวยๆเลย พร้อมประกันให้ด้วยอีก1 ปีจ้า นี่จ้า อืบอัดให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยสำหรับการเปลี่ยนโช้ค ใส่ให้แน่นขันให้แน่นอย่าให้พลาดอย่างเดียวเป็นพอค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าก็ให้เปลี่ยนน็อตหลักให้ด้วยเนาะช่างแบงค์นางก็เปลี่ยนน็อตหลักไปให้ลูกค้าเพราะว่าน็อตหลักลูกค้าเนี่ยปีนเกลียวมา ก็ใช้เวลานานนานนิดนึงเพราะว่ามันถอดค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับตัวนี้ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมตัวส่งงานได้เดี๋ยวขึ้นแม่แรงลงสามขาวัดปอนก็จะเห็นทรงรถแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวรอช่างแบงค์แป๊บหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงจ้ะ นี่จ้าโหลดหนึ่งทรงก็จะประมาณนี้เลย วัดปอนให้เรียบร้อยก่อนส่งงานลูกค้าค่ะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ส่งงานได้ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ